โอ้ กูกลัวแล้ววะ
คือแบบวันที่สามมันสุดโหดมาก
เนี่ยแม่ง เอาอีกรอบดิ
ไป ทำงานวันแรก
มีใช้เฮียวันแรกตาย
<laughs> มันมีสักวันหนึ่งที่กูรอดปะ
กูจะไปรู้มึงไหมอ่ะ
<laughs>
กดยังเนี่ยเอายังเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยแต่เอ้ยลงมาที่เดิมเลยปะเนี่ย
ที่ที่คุ้นเคย ไม่รู้อะ
เฮ้ยแต่รอบนี้ชิลรอบนี้ชิล เราเก่งแล้วไง
ใช่เราเก่งแล้ว
ด่านเดิมๆวงจรเดิมๆจำแมปได้หมดแล้วทุกอย่างอยู่ในหัว นี่นะครับหัวกะโหลกคน จับไม่ได้หรอกนก
ขยับได้มึงดูดี ไปนู่นแล้วน่ะ
ยาอ่อน
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เราจะต้องถ่ายคอนเทนต์นะเอาวันนี้เอา 3,000 เลยปะล่ะ
เอาดีถ้าไม่ถึง 3,000คือ
ตรงนี้นี่กูจำได้ ตรงนี้กูจำได้ว่ามันเป็นทางตันแน่นอน
คือกลัวแล้วได้ยินเสียงอะไรแปลกๆคือกลัวหมดแล้วตอนเนี้ย
กลัวไม่กลัวไม่กลัววันแรกอย่าไปกลัว แล้วทำไมไฟสีไง
ปกติก็ไฟ เขาตั้งไว้เงี้ย
มันจะมีอะไรให้กูกลัวอีกวะ ฮะ ตอนเนี้ย
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้กูแม่งไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะ
เจอดาบอ่ะ บานวาลี
全集中、水の呼吸。
สิ่งอะไรอ่ะ
กูยังไม่ชอบจริงนะไอเสียงไม้เนี่ย มันน่ากลัว วันแรกมันไม่มีอะไรเลยอะเราลองลงไปข้างล่างเลยนะ
วันแรกไม่น่ากลัวแต่ว่ากูจำได้ว่าครั้งที่แล้วเหมือนเราจะตายวันแรกใช่ไหม
ใช่ครับ มันไปไหนแล้ววะ
ว่าอยู่ข้างบนอยู่
อยู่ทางอ้าวเฮียตกใจอยู่เลยสัส
เจออะไรวะ
แม่งจำอะไรกู เจอไอตัวกลมอะ
เฮ้ย ทำไมเหมือนเจอกลูบอล
อะไรกูเบามันมีของตกที่นี่ด้วย
ใช่มึงอยู่ไหนเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อยู่ข้างบนเนี่ยมึงจำทางที่
ไหน
มึงเอามึงลงไปไหนอะ
กูหล่นน่ะ
กูจะดูวาระสุดท้ายของมึงอยู่ข้างบนนี่แหละ
กูค่อนข้างระวังตัวเองเก่งมากเลยนะมึงรู้ปะ กูไม่เกลือหรอกเนี่ยเฮ้ยตกใจ
<laughs> โดน jumpscare ใบกูเอง
กูไม่กลัว ตอนนี้กูกลัวเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยจำทางกลับได้ปะ
จำได้ครับ ทุกอย่างมันอยู่ในสมองหมดแล้วตอนเนี้ยทางกลับบ้านอะไร
เออ ด่านเดิม
ระวังขึ้นไปเจอไอ้กลมนะ
กลมไหนวะ
ไอ้กลมอะไอ้ที่แม่งชนทีกระเด็นเลยอะ แต่มันไม่ดุร้ายอะ
นั่นไง
เฮ้ย
เห็นป้ะเนี่ยตอนนั้นอ่ะตอนนั้นที่กูเจอนั่นแหละเว้ย
นั่นอะไรอะ
นั่นน่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยเหรอมันทำอะไรได้วะตัวเนี้ย
เออตอนนั้นแหละไม่รู้อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นสลาม
สวัสดีครับ
แดกแล้วเข้าไปนะ
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ข้างใน
อะไรอะ เฮ้ย สวัสดีครับเป็นมิตร ไหม
spider monkey อีกแล้วเออ
วิ่ง
逃げるんだよ。
ตัวอะไรไม่รู้น่ากลัว
ทางนี้คือทางที่เรามาหรือเปล่า
วิ่งก่อนเลย
ใช่กูจำไฟนี้ได้ เฮ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
เครื่องตีไข่เหรอ
ชื่ออะไรครับ ตอนนี้ผมยังไม่หิวเค้กจะเพิ่งเดินมา
ทำไมรู้สึกเหมือนอ้อมมาทางนี้
มันอ้อมมันดักเหรอ มันฉลาดแล้วเหรอ
ใช่ มันไม่ใช่นี่เสียงตีนเรา
อุ้ยสลาม
เฮ้ย
ดุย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 
เฮ้ยมันชาร์จทำไมมันชาร์จกู เรียบร้อย
อ้าวไปแล้ว โดนสลาเปา
ออกไม่ได้
ไปไหนอะ แล้วก็จะช่วยมึงยังไงมีวิธีปะ
รถ โอ้
หลุดยังอ้าวโอเค
รถด่วน <laughs> รถด่วน
แกน่ารักดีนะ ตัวตุ้ยหนุ่ยดิ
ก็น่ารักดีนะ ไม่เลื่อนรถด้วยอ่ะ
อ๋อแค่แบบแค่ไป อมเข้าไปเฉย
เออรถด่วน อะไรอะทำไมมีเสียงอะ
ๆไอหอยทาก
โอ
แก้มันยืนยิ้มใส่
มึงอีกแล้ว
ลองแม่งดูดนะ แล้วกลับทางไหนอะทีเนี้ย
นั่นน่ะสิ ออกซิเจนจะหมดแล้วอะ
เราก็ ตายเพราะออกซิเจนหมดเนี่ย หลงทางไปเนี่ย มันเหมือนมันไม่ใช่ทางที่เรามาเลยวะ
เฮ้ย แต่กูว่าใช่เว้ย
เฮ้ย แต่นี่ไงมันมีกะโหลก เฮ้ยมันนี่มันไม่ใช่กะโหลกนี่สมอง
นี่มัน มันใช่เหรอ
<laughs> แม่งไม่ใช่ทางเดิมแล้ววะ
เฮ้ย กูว่าใช่เนี่ยกูจำตรงนี้ได้เนี่ย
ให้มึงนำเลย
นี่ไง
โอ้ทางกลับบ้าน
เห็นปะกูบอกแล้วกูจำได้ แต่เราไม่ค่อยยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งเลย อะไร
เกือบหล่น
เราไปถ่ายให้หมดก่อน เราเจอ Mister Slime Ball
อีกแล้วเหรอ
อ๋อเราอยู่ใกล้ๆเอาเข้ามาแล้วหลงเลย มึงเห็นกูปะ
ไม่เห็นอะ
ข้างหลังอะ จุงันไปไหนอะเลยแล้ว
โอ้โห นี่หัน360เลยนะ โอ้กระสือ
เจอหอยทาก
แม่งพาม
มันวิ่งเร็วจังอะ กระโดดหลบเลย
พากลับปะพากลับปะพากลับปะ
เออพาขึ้นยานได้ปะ
พากลับปะ
เดี๋ยว
แกเป็นมิตรอะ
กูจะเลี้ยงมึงเองไอหอยทาก
นี่
ไปแล้ว
You're my friend now.
อ่ะติดเลย เอาบักเลย
<laughs>
A few minutes later.
เราต้องลากมันเข้ามาเว้ย
ฟรีหมดแล้ว
มึงลองลงไปดิ
จะปิดประตูใส่กูเหรอ
ไม่ใช่ ลงไปแบบล่อมันมา จริงๆแล้วแม่งคือเรื่องจริงเว้ย
<laughs> มันจะแดกกูเหรอไอ้โง่
<laughs>
You stupid.
ก็วันนี้เราสำเร็จว่ะ3,000ละไม่ยากหรอก
เฮ้ยเรารอดด้วยว่ะวันเนี้ย
ใช่เดี๋ยวรอดเว้ยวันนี้พวกเราครบ32 <laughs> ในแผ่นนี้จะมีกูอยู่ข้างใน <laughs>
ไปดูด้วย
มาดูเร็วมาดูเร็ว
นั่นอะไร เออตรงนั้นแหละไม่รู้อะ
500
500เองเหรอ
500วิววันนี้
ไม่เห็นดีเลย
มันน้อยจัง
เฮ้ย77 บาทซื้อเลยได้บ้าง
เฮ้ยอะเดี๋ยวทำไมแม่งมีไฟฉายอยู่นี่ด้วยวะ
แจกไงแจกฟรีไง
ทิ้งไป กูโยนเลย
เฮ้ย เอ้า
<laughs> ซื้อของก่อนซื้อของก่อน ซื้อหมวกได้ปะ
ไม่ได้เรายังไม่มี MC เลย
โอ้ตังค์ซื้อหมวก MC คืออะไร
ไม่รู้ ก็บอกแล้วตืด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  เราต้องผ่านให้ได้สักวันเว้ย
เข้าใจละ ก็เนี่ยผ่านแล้วเนี่ย1 วัน
ไม่เราต้องผ่านแบบผ่านด่านแบบ 3,000 วิวเนี่ยไอ้เหี้ยเราติดมา 3,000 วิวมานานมากแล้วนะเว้ยเราเล่นมา3
อ๋อ
รอบเรายัง 3,000 วิวอยู่เลยอ่ะ
<laughs> ไม่ประสบความสำเร็จ
เฮ้ยนี่มึงซื้อจริงเหรอ
<laughs>
โอ้ย โอ้
<laughs> จะได้ถึงพรุ่งนี้ <laughs> 3 วันอ่ะว่าได้ใช้ครบอ่ะ เผื่อเหลือด้วย
ก็ไม่มีแม่งซื้อแต่ละอย่างไอชิบหาย
<laughs> มาทำงานวันที่2เอ้ยจุดเดิมเลยไหมเนี่ย เหมือนเมื่อวานเลย
ใช่เหรอ
คุ้นๆเฮ้ยใช่เนี่ยเฮ้ยมันใกล้กว่าเดิมเว้ย
ว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่
ได้ตรงไฟแดงๆอ่ะ เรา
เลี้ยวเข้าไปเลยปะ
เมื่อวานเราลึกกว่านี้ไง ไปดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่อะไรแดงๆอ่ะ กูเรียกเลยกูโยนกระโหลกเรียกเลย เดี๋ยวไปดูวะไปดูวะ เออไปเงียบๆเลย
แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวยิงปืนแน่เลยว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
อยากรู้ต้องเดินนะ ตัวอะไรอะตรงเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่
สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนอนเฮียนี่อีกแล้วเออ
มัน เฮ้ย มันเร็ว
กูโดนอีกแล้วเออ
อ้าวเอาปิ้งเลย
อุ้ยมันปลาว่ะ
ลองนะมันจะจับมืออีกรอบ
กูโดนอีกแล้ว โดนเชสซีซีว่ะ
<laughs> หนีไป
เฮ้ย
ไอ้บอลหนีไปไอ้บอลวิ่งไอ้บอลวิ่ง นี่ไงสิ่งนี้จะช่วยประโยชน์
เฮ้ย เฮ้ยปืนไอ้ปืน
เฮ้ยมันมากูแล้วมากูแล้ว เอากูก็โดนอีกเหรอกูโดนดักเหรอ โอ้ shit กูเจอตัวที่แม่งโหดกว่านั้นวะ ไอหมาปืน มันเหมือนมันจะยิงกูเลยวะ
ยิงดิ มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
ตรงรางรถไฟใช่ปะ
ไม่ใช่ ไอ้ปืนมันเดินไปไหนวะอ๋อนี่ไงที่กลับบ้านเจอแล้ว ไอ้น้องมึงเห็นกูเปล่า
ไหนวะ โอ้ โอ้มึงไปไกลจังอะ
ใช่ เฮ้ยเจอของด้วยมัน drop ของ
ตอบอะไรอะ
มัน drop ไอ้เนี่ย ที่เล่นเสียงอะ ดูดิ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เจ๋งปะ
เจ๋ง
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปืนพี่ปืนพี่ปืนก็มา
เปิดเพลงแล้วเปิดเพลงก่อนเปิดเพลง นี่ปืนเนี่ย
เฮ้ยมันให้อีโมดกอดกูมาด้วยอ่ะ มีให้อยู่บร
ใช่
นี่ กอด
อุ้ย เขินจัง
แต่สิ่งนั้นมันไม่เขินกับมึงหรอกนะ
ที่ไหนวะ เอาละครับ มาดูกันว่า <laughs>
เ
ใจเย็นเลย <laughs> ด้านหลังเลย
ฮ้ยกูโดดเลยไอ้เหี้ย
โดดด้วย ข้างล่างดูปลอดภัยกว่าข้างบนอีก
โดด นี่ก็กดเล่นเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยกูเจอเอ๊ะนี่มันตัวอะไรอ่ะ
ทำไมหน้าตามันไม่คุ้นเลยวะอ๋อไอ้กลมไง
ไอ้นี่มันตัวพองไง กูว่าเราแย่แล้วว่ะเพื่อน
ทำไมวะ
เพราะข้างล่างแกก็พร้อมยิงอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยข้างล่างแกพร้อมเฮ้ย
ปะ ข้างๆเลย
เฮ้ยเอ้ากู
เฮ้ย ตายเลยเหรอ
อ้าวไปเลยกูไปเลยไอ้เหี้ย
กูกลับมาหามัน
เอากล้องไปเอากล้องไปเอากล้องไป
เฮ้ยเก็บยังไง เอาใช้มั่วเลย กูแอบถ่ายเลยไง ถ่ายอะไรไม่รู้กูอะไปแล้ว
ข้างหน้ามึง
เฮ้ย
เฮ้ยหักขวาได้หักขวาได้เพื่อนหักขวาได้วิ่งหักขวาหักขวาไป
ถ่ายเลยกูกลัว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  ไม่เสียงมันเหมือนมันอยู่ใกล้จังวะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูถ่ายแต่ไอ้กลมๆเฮ้ย
เฮ้ย
มึงเห็นไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวไดเข้าไปในบ้านแล้วแม่ง
แค่นี้มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอเปล่าวะเราแค่ เดินเข้าบ้าน มันไปแล้วเว้ย
เฮ้ยมีตัวปืนอยู่อ่ะมึงจะถ่ายตัวปืนให้มันยิงหรือเปล่า
ไหนวะไหนตัวปืน
เห็นนะ เห็นยังวะ มันยิงมึงนะ
แต่มันยิงกูไม่โดนเท่านั้นปะวะ ยิงเด้ยิงเด้โอ้ยโอ้ย แล้วครบแล้วครบแล้ว ลองเปิดเพลงนี้เปิดเสียงนี้ กูขึ้นให้ได้ก่อน
ไม่มีใครอัดคลิปแล้วมันจะได้ยินไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ดังกู victory แล้ว <laughs> มันถือของพร้อมกันสองอันไม่ได้อะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่
เฮ้ยแต่กูว่าวันนี้ก็น่าจะน่ากลัว
เราจะรวย
5 minutes later.
กลิ่นมันแปลกๆวะ หรือมัน เกิดเหตุไม่คาดฝันวะ แม่งบั๊กอะไอ้น้อง
ว่ามันเฟลแน่เลยว่ะ
เฟลเหรอ
ไปได้นะ
นี่กูเจอ3ตัว4ตัวนั้นมันยังเฟลให้กูอีกเหรอ
เมื่อกี้กูเจอแบบสุดโหดเลยนะไอ้เหี้ยถ้ามึงเฟลแบบนี้นี่
ไอ้ โกรธเลยนะเอาไฟฉายได้ไหมอะไม่ไฟฉายอีกหนึ่งอัน อ้าว fail to extract
เหี้ยแม่ง ไป last day
ไปทำงานมาสุดท้าย ไปลุย ไอ้หนุ่ม
โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
อะไรอ่ะมึงมาถึงมึงไหลเลยเหรออะไรอ่ะ ระเบิดเหรอ เอาหาย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเออมาถึงแม่งเอาเลยอ่ะ แม่งน่าสนใจอ่ะกูเดินไปดูเลย เฮ้ย ใครเดิน
เสียงใครเดินอ่ะ
ใช่ไหมเสียงใครเดินวะ อยากรู้ว่าต้องเดินมาดูปะวะ เฮ้ย แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
โอ้เห็นแล้ว แต่ไม่มีไฟเห็นน่ะเฮ้ย Entertain
อะไรอ่ะ
จำ
เอ้ย โหแล้วกูอ่ะ ทำไงอ่ะ ไปเจอกันฝั่งนู้น
เดี๋ยวถ้าเจอฝั่งนู้นก็
มีสองตัว แมงมุมสองตัว แมงมุมอะไรตัวนั้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุมหลายตัวนั้นฉันเห็นเลยเฮ้ยโจ๊กแมงมุมโจ๊กแมงมุม
สองตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ขอโทษครับขอโทษครับสเตย์หมด
เฮ้ยมันพ่นใหญ่
สเตย์หมดไอ้เหี้ยโอ้โห หลบหลบหลบหลีกแทรกซึม หลบหลีกแทรกซึม
ระวังนะ ระวังโดนใยมันนะ
หลบหลีก
เฮ้ยกูเดี๋ยวระวังใยมันนะ เฮ้ยแล้วกูหลบ กูหลบ กูหลบกูหลบ
ส่องมาดิส่องมาดิ
กูหลบ
ไปแล้ว ไม่ได้อัดด้วย แพลนิกอยู่
กลับไปอัดมาดิ มันไม่น่ากลัวหรอก
เฮ้ยมีเสียง
ไอ้โง่ๆเนี่ย
เสียงอะไร
เสียงใครเดิน
Oh shit. Here we go again.
เฮ้
ไอ้ปอข้างหลังมึง
ยเฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
แม่ง ไปฟอส
เย้ไม่โคตรน่ากลัวเลย
ไอ้น้อง แต่จริงมึงก็พ้นใส่กู
เฮ้ยเฮ้ยหนีดิเฮ้ยทางนี้ทางอะไรอ่ะ ไม่เคยมา อ๋อเคยมาแล้วนี่หว่าเคยมาแล้วเคยมาแล้ว
กูดูเลยกูดูกู
สวัสดีครับทำไมมันสูงจัง
ตัวอะไรอ่ะ งึดดิ แม่งมาแล้ววะ แต่ว่าแม่งวิ่งมาแล้ววะ
เฮ้ยอ้าวกูตายดิอย่างเงี้ย
เอามันวิ่ง
กูไม่ตาย
เอ้ยแล้วมันโยนใส่กู
หนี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 เฮ้ยแมงมุมหลายตัวนั่น แมงมุม แมงมุมขยุมหลังคา
เฮ้ยมึงรอดเหรอ
หลบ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 
เอามันวิ่งไปมึงต้องรอดให้ได้นะเว้ย
มึงตายเหรอ
ตายดีเหลืออะไรอ่ะ เฮ้ยแม่งมาสองตัวเลยมึงดูดิ
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเย็นแม่
ไอ้ปอมันติดตูดมึงแล้ว
stamina กูหมด
มันติดตูดมึงแล้วเอ้ยแมงมุม
เหี้ยเพื่อนโต เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
วันนี้ต้อง1,500นะเว้ยถ้าไม่1,500มึงต้องโดนเจ้านาย ขี่หัวมึง
เออ <laughs> มา the fuck อะ
เสียงเป็นสั่งดังอ่ะ
วิ่งแล้ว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 วิ่งเร็วด้วย ทางไหนวะ ทางนี้ปะ
เหมือนไม่ใช่ทางนี้เลยแต่ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
กูจำได้ว่ามันแถวๆนี้แหละนั่นไง
อ้าวนี่ไง
ไอ้นาง ชนะแหละตอนนี้ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
เออไม่น่ากลัวเลย
ไม่ เห็นจะน่ากลัวเลย กูชินละกูชินละระดับความกลัวกูลดลงละ กดสิ สบายใจเว้ย กล้องอยู่ครบ
แต่เพลงหายนะเว้ยซื้อใหม่แม่งเลย เพลงหายยอมไม่ได้ มันเป็นทางอีกแล้ววะ
อย่าบอกนะ อยากบอกเธอ รักครั้งแรก
รักครั้งแรก กลัวแพ้ถูกไหมอันนี้คือเตรียมโดนหัวหน้าเคลียร์ทิ้งได้เลย
อาจจะโดนหัวหน้าเกลียดทิ้งยิงก็ได้นะเว้ย
จุดจบของเราก็คือความตายสินะ <laughs> ไม่กล้านอนแล้วไม่กล้านอน
เหี้ย ออกเกม ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ผ่านขนาดเนี้ยเฮ้ยกูเจอมันเยอะมากเลยนะไอ้เหี้ย2คลิปที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย2 วันก่อนอ่ะกูไม่เล่นเลยเหี้ยไปแล้วบาย